สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Two Line Horror Story นิทานสยองสองบรรทัดสำหรับเรื่องเล่าวันนี้มีชื่อเรื่องว่าคำสาบานใต้ต้นซากุระเลือด ใครที่เอ่ยคำสาบานใต้ต้นซากุระนั้นจะต้องชดใช้ด้วยเลือดของตัวเอง หรือของคนที่คุณรักที่สุด พรุ่งนี้เราน่ะจะได้กลับไปที่โตเกียวกันแล้วนะ คืนนี้เนี่ยจะต้องฉลองกันให้ถึงที่สุดเลย เสียงหัวเราะของกลุ่มนักศึกษาญี่ปุ่นจากโตเกียวมหาลัย ดังสะท้อนก้องไปทั่วรีสอร์ทกลางป่า ในจังหวัดยามานาชิ พวกเขาทั้ง 6 คนก็คือ ยูโตะหัวหน้าทีมหนุ่มหล่อเจ้าชู้ มิกิ สาวเงียบ ที่มีอดีตลึกลับ เรนะ สาวสวย ปากร้ายแต่ว่าใจดี โคเฮ เพื่อนขี้กลัว ฮารุ สายปาร์ตี้ไซเด็กทุนนิ่งๆ ฉลาด และคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะกลับโตเกียวในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ว่าใครจะคิดว่ามันจะเป็นคืนสุดท้ายของชีวิตใครบางคน ในความเงียบของภูเขา มันไม่ได้มีแค่ต้นไม้ที่ตาย แต่ยังมีคนที่ไม่มีวันจากไปได้ คืนนี้เป็นคืนที่พวกเขาเห็นต้นซากุระขยับครั้งแรก เสียงการแจ้งเตือนในมือถือเรนาก็ดังขึ้น ทั้งที่ไม่ได้มีสัญญาณ เธอหยิบขึ้นมาดูหน้าจอที่แสดงแอปพลิเคชันที่ไม่รู้จัก มีไอคอนรูปกลีบซากุระสีเลือด บนพื้นดำ มีข้อความแค่บรรทัดเดียวว่า ใครคือคนที่สาบาน แต่ว่าโกหกกันแน่ ขณะที่เรนากำลังจะลบแอปออก เสียงเคาะหน้าต่างห้องเธอก็ดังขึ้นเคาะจากด้านนอก ชั้นสองของรีสอร์ทกลางป่า เธอเดินไปดูอย่างระแวง และก็เห็นผู้หญิงในชุดกิโมโนสีขาว ผิวซีด ปากขาด ร่างเละครึ่งท่อน แต่ว่าที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เธอมีใบหน้าเดียวกับเรนะ เช้าวันรุ่งขึ้น มิกิก็เจอกับเรนะที่นอนตาย ในสภาพที่เหมือนถูกดึงออกจากนอกหน้าต่าง แม้จะไม่มีร่องรอยเปิดหน้าต่างเลยบนผนังก็มีข้อความเขียนด้วยเล็บขูดไว้ว่า โกหกคำสาบานเท่ากับออกจากโลกนี้ไปซะ ต่อมาซาอิก็เปิดข้อมูลลับว่าต้นซากุระเลือดนี้เคยถูกบันทึกในบันทึกโบราณของลัทธิเก่าแก่ที่มีชื่อว่าชิโรซากุระ ที่เชื่อว่าต้นซากุระสามารถบันทึกจิตวิญญาณของผู้สาบานได้ และหากใครผิดคำสาบานต้นไม้จะส่งเงาของพวกเขามาฆ่าตัวเอง ต่อมาโคเฮก็พยายามจะหนีออกจากรีสอร์ทแต่ขับรถวนกลับมาจุดเดิมซ้ำไปซ้ำมา แต่ที่น่ากลัวก็คือในรถของเขามีเขาเองนั่งอยู่บนเบาะหลัง พร้อมกับกระซิบเสียงแหบว่า นายบอกว่าจะไม่ทิ้งเพื่อน
นายบอกว่าจะไม่ทิ้งเพื่อนโกหกสินะ
โกหกสินะ และก็จบด้วยรถที่พลิกคว่ำแต่ก็ไม่เจอศพของโคเฮในรถเลย เวลาตี 3:42 นาทีกลิ่นเน่าเหม็นก็ลอยมาจากใต้พื้นไม้ในห้องของซาเอะพื้นไม้ที่ควรจะเป็นของแข็ง กลับบุ๋มลงตอนที่เธอน่ะเดินเหยียบ กึก เปรี้ย แกรก พื้นห้องก็แยกออกใต้ฝุ่นและไม้ผุๆก็คือโพรงรากที่มันลึกลงไปอย่างมืดสนิท แต่เมื่อมีเสียงคนหายใจอยู่ข้างล่างซาเอะเนี่ยก็ใช้ไฟมือถือลงไป และสิ่งที่เธอเห็นก็คือศพผู้หญิงนับสิบร่างที่ถูกพันด้วยรากไม้แน่น จนแนบกับกระดูก ตาเบิกโพลงปากอ้า และเลือดก็ยังไหลใหม่ๆ ทางฝั่งของยูโตะก็เจอกับกล่องเหล็กเก่าที่ฝังไว้ในพื้น ข้างในก็คือหนังสือสัญญาเขียนด้วยหมึกแดง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่หมึกธรรมดา บนหน้าปกนะก็เขียนว่า ดอกไม้แห่งพันธะคำสาบานใต้เลือด ในนั้นก็มีชื่อของเหยื่อ100กว่าคนตั้งแต่ปี 1927 ส่วนมากก็คือหญิงสาวที่หนีการแต่งงาน หรือว่าทรยศคนรัก และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ชื่อสุดท้ายที่ถูกเขียนไว้ เรนะโยชิดะ วันที่ 12 มิถุนายนปี 2025 ผิดคำสาบานต่อความรัก วันที่ก็คือวันนี้ และตอนนี้ก็มีชื่อใหม่เพิ่งถูกจารึกต่อท้าย ที่มันมีชื่อว่าโคเฮ ซูซูกิ 12 มิถุนายน ผิดคำสาบานต่อมิตรภาพ ต่อมาทางฝั่งมิกิก็หลับไป แต่ว่าในฝันเธอก็เห็นต้นไม้ผ่าท้องของเธอออก และก็หยิบหัวใจสีขาวออกมา เธอก็เลยกรีดร้องสุดเสียง แต่ก็ตื่นขึ้นมาในห้อง และบนท้องก็มีรอยกรีดจริงๆ พร้อมกับเย็บด้วยไหมดำที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ เธอก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าในกระจกก็ไม่มีเงาของตัวเอง ทางฝั่งของยูโตะก็ตรวจกล้องวงจรปิดที่รีสอร์ทซึ่งมันก็ปิดไม่สนิทแต่บันทึกไว้ใน local drive ในวิดีโอนั้นก็คือคืนที่ผ่านมา ตอนที่ทุกคนคิดว่าหลับยูโตะก็เห็นร่างของเขาเองลุกขึ้นตอนตี 3เดินไปที่ต้นซากุระ และก็พูดกับใครบางคน กล้องเนี่ยก็จับภาพได้ไม่ชัดเท่าไหร่ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมยอมให้เลือดพวกเขาไหล ขอแค่ผมน่ะรอด หรือว่าจริงๆ แล้วทุกคนในกลุ่มอาจโดนคำสาปเล่นงาน แต่มีคนหนึ่งตั้งใจผิดคำสัญญา เพื่อจะลวงอีกคนมาซาเอะไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นร่างที่สืบทอดของซาเอะรุ่นแรกปี 1931 และก็เป็นคนคัดเลือกเหยื่อใหม่ทุกปี พร้อมจะมอบหัวใจขาวให้กับองค์กรซากุระ เพื่อจะปิดผนึกคำสัญญาใหม่ เวลาตี 4 13 นาทียูโตะได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากห้องเก็บของใต้บันได เสียงเหมือนกับคนกระซิบซ้อนกันหลายเสียง ฟังไม่ได้ศัพท์ แต่มันก็สั่นสะเทือนเข้ามาที่หู เหมือนกับมีอะไรบางอย่างไหลอยู่ในโพรงหู เขาก็เลยเปิดประตูลงไปดู และก็เจอกับกล่องไม้สลักลวดลายกลีบซากุระ เมื่อเปิดออกข้างในก็คือ เครื่องบันทึกเสียงแบบเทปคาสเซ็ตโบราณ พร้อมกับเทปหนึ่งม้วน เขียนด้วยลายมือว่าเสียงจากดอกซากุระปี 1991 ต่อมาเขาก็กดเล่น และเสียงมันก็ดังขึ้นมาว่า
อย่าฆ่าฉัน ฉันไม่ได้สาบาน ฉันแค่โดนบังคับ ถ้าหากเธอรักเขาจริง ก็ต้องสาบานใต้ราก ฮารุหนีไป มันไม่ใช่พิธีจริง มันคือกับดัก
ต่อมายูโตะก็หยุดเครื่องเล่นบันทึกทันที และเสียงผู้หญิงคนหนึ่งในเทปก็คือเสียงของเรนะ แต่ว่าเทปที่บันทึกตั้งแต่ปี 1991 นั่นนะไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าเรนะอายุแค่ 22 ปี หรือว่าเรนะที่มากับพวกเขาไม่ใช่คนที่เกิดในปีนี้กันแน่ ขณะเดียวกันในป่าหลังรีสอร์ทมิกิก็ตามเสียงกรีดร้องที่เธอได้ยินในฝัน เธอเดินฝ่าป่าเมื่อไปถึงกลุ่มต้นซากุระที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่ ตรงกลางก็คือต้นซากุระต้นหนึ่งที่มีกลีบสีแดงเข้มเกือบดำและก็มีกลิ่นเน่าเหม็นเหมือนกับเลือดหมัก เมื่อเธอสัมผัสกลีบหนึ่ง เสียงในหัวของเธอก็พรั่งพรู ฉันคือผู้ถูกสาปรุ่นที่ 8 ต้นไม้จดจำคำโกหกทุกคนได้ มันไม่ได้กินเลือด มันกินคำพูดที่ไม่จริงใจ เธอก็เลยสะบัดมือออก แต่กลีบนั้นก็ติดนิ้วเธอ และก็เริ่มฝังเข้ามาในผิวหนัง ยูโตะกับมิกินั้นกลับมาที่ห้องพัก และก็เจอกับกล้อง GoPro ที่ไม่มีใครรู้ว่าใครวางไว้ เมื่อเปิดดูก็พบภาพจาก 2 วันก่อน ฮารุถ่ายไว้แล้วคนเดียวก่อนเดินเข้ามาในป่าตอนดึก และเขาก็พูดว่า
ทุกปีมันเลือกคนหนึ่ง ฉันแค่ไม่อยากเป็นคนนั้นอีก ขอโทษนะเพื่อน ฉันเลือกพวกนายแทนตัวฉันแล้ว
ในวิดีโอเขาก็เดินไปที่ต้นซากุระ และก็นำเสื้อคลุมของเพื่อนทุกคนมาวางเรียงกัน พร้อมกับกระซิบต้นไม้ว่า
เอาพวกมันไปแทนฉันได้เลย
และสุดท้ายภาพในกล้องก็หันกลับมา เผยเห็นหญิงชราหน้าเหมือนกับซาเอะที่ยืนอยู่ด้านหลังของฮารุพร้อมกับค้อนในมือ ต่อมาทางฝั่งมิกิก็พบแผนที่โบราณที่ซ่อนไว้ใต้โพรงห้อง เมื่อคลี่ออกดูก็พบว่ารีสอร์ทแห่งนี้ถูกสร้างทับสุสานของหญิงผู้ถูกบังคับให้แต่งงานและก็สาบานลวง และทุกๆ 33 ปี จะต้องมีการต่อสัญญาเลือด โดยต้องเลือกเหยื่อ 5 ราย และปีนี้ก็ครบพอดี และมุมล่างของแผนที่ก็คือรอยนิ้วมือเปื้อนเลือดที่เขียนว่า ซาเอะเท่ากับสายเลือดจากต้นไม้ต้นแรกย้ายเธอคลอดสิ่งที่ฝังไว้ในใต้ราก และฉากก็เปิดมาในอดีตปีโชวะ 13 หรือปี 1938 หญิงสาวที่มีชื่อว่าฮาโนโกะกำลังถูกจับมาไว้ใต้ต้นซากุระ ร่างเปลือยของเธอนั้นสั่นเทาร้องไห้ขอชีวิต รอบตัวของเธอนั้นก็มีผู้หญิงที่ใส่ชุดกิโมโนสีขาวล้วนประมาณ 12 คน หนึ่งในนั้นถือมีดปลายงอ และเธอก็พูดด้วยเสียงเรียบเย็นว่า เจ้าให้สัญญาว่าจะไม่รักชายอื่น แต่เจ้ากลับตั้งครรภ์กับชาวต่างชาติ ต้นไม้ฟังคำโกหกได้แม้ในความคิด เจ้าไม่อาจจะหนีได้อีกแล้ว พวกเธอเนี่ยก็รีบกรีดฝีปากของฮานุกะทิ้ง และก็เย็บปิดด้วยไหมดำเพื่อจะไม่ให้เธอสามารถพูดโกหกได้ตลอดไป จากนั้นร่างของเธอก็ถูกฝังทั้งเป็นใต้รากของต้นซากุระต้นนั้น ซึ่งวันนี้เองมันก็ยังคงยืนตระหง่านและก็กินคำสัญญาต่อไป ปัจจุบันคืนที่ 2 เวลา5ทุ่ม12 นาทียูโตะกับมิกิก็หลบในห้องใต้ดินของรีสอร์ท เสียงเหมือนรากไม้ไหลผ่านกำแพงก็ดังรอบตัว มิกิก็เริ่มมีเลือดไหลออกมาจากปากเป็นกลีบซากุระแห้งสีดำ และเธอเนี่ยก็พูดช้าๆว่า ฉันไม่ได้บอกนาย ฉันคือทายาทของผู้ถูกเย็บปาก เลือดของฉันคือสิ่งที่ต้นไม้อยากได้มากที่สุด มันจะคืนชีพได้ถ้าได้หัวใจของฉัน ยูโตะก็ตกใจ แต่ก็รู้สึกว่าเสียงในหัวเขาเริ่มพูดแทนความคิดเขา มอบเธอซะ แล้วนายจะรอด ต่อมากล้องโกโปรที่ถูกพบในครั้งก่อน จริงๆ แล้วไม่ได้ถ่ายโดยฮารุ แต่ว่าถ่ายโดยร่างของใครบางคนที่ควบคุมด้วยเงาของต้นไม้ คลิปนั้นก็คือคลิปล่อให้พวกเขาน่ะเชื่อคนผิด ฮารุไม่เคยทรยศใคร เขาตายเพราะว่าเขาปกป้องทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยูโตะนั้นตัดสินใจผิด เขาลากมิกิไปที่ต้นไม้แล้วก็พูดว่า ฉันสัญญาจะทำทุกอย่างเพื่อจะให้รอด แม้การต้องทรยศคนที่เชื่อใจฉันก็ตาม และทันใดนั้นต้นไม้ก็เปิดโพรงกลาง เหมือนกับช่องคลอดขนาดยักษ์ที่มีหนามเลือดอยู่ข้างใน ก่อนที่ยูโตะจะผลักมิกิเข้าไป และทุกอย่างก็ดับวูบลง มิกิถูกกลืน ต้นไม้ก็ระเบิดเป็นกลีบซากุระนับพันดอก เลือดสาดลงทั่วพื้นป่า เสียงผู้หญิงนับร้อยก็กรีดร้องประสานเสียงเหมือนกับกำลังขับกล่อม แต่ก็แฝงไปด้วยความแค้นที่ไร้ขอบเขต ต่อมายูโตะเนี่ยก็ยืนคนเดียว ต้นไม้สงบ ไม่มีเลือดอีก ไม่มีเสียงอีก เขารอด แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่ามือของเขาไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว เขามองดูมือที่มีรากเล็กๆงอกมาจากปลายนิ้ว และเลือดของมิกิก็ไหลวนในเส้นเลือดของเขา ตอนนี้เขากำลังกลายเป็นต้นไม้ต้นต่อไป เวลาตี 1:47 นาทีคืนที่ 3 ยูโตะนอนหมดสติใต้ต้นไม้ ในฝันเขาเห็นหญิงไร้ปากจำนวนมาก ทุกคนมีใบหน้าที่แตกต่างกัน ดวงตาเต็มไปด้วยการอ้อนวอนให้เข้าใจ พวกเธอวางมือลงบนอกของเขา และก็กระซิบผ่านรากไม้เข้าหัวใจของเขาว่า
เจ้าไม่ได้รอด เจ้ากลายเป็นภาชนะ เลือดของหญิงสาวที่เจ้าทรยศคือรากของชีวิตใหม่ เด็กคนนั้นจะไม่ร้องไห้ เพราะไม่มีปาก มันจะสืบทอดคำสัญญาให้สมบูรณ์
เช้าวันสุดท้ายในรีสอร์ทยูโตะก็ตื่นขึ้นมาและก็พบว่าไม่มีใครอยู่แล้ว มือของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนกับเปลือกไม้ และที่ท้องของเขาก็นูนขึ้นมาราวกับกำลังตั้งครรภ์เขากำลังคลอดสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เขาอาเจียนออกมาเป็นกลีบดอกไม้ แต่ว่าในกลีบนั้นมีดวงตาเล็กๆกำลังขยับอยู่ภายใน ต่อมาเขาก็เจอสมุดบันทึกของซาเอะที่มันเขียนเอาไว้ว่า การคลอดจะเริ่มต้นในชายผู้ทรยศเลือดจากหญิงผู้ซื่อสัตย์จะถูกปลูกฝังในตัวของเขา ลูกที่เกิดมาจะไม่มีเสียง แต่ทุกคำโกหกจะกลายเป็นพลังของมัน และเมื่อมันเติบโต ผู้คนจะเริ่มพูดไม่ได้อีกตลอดกาลต่อมายูโตะก็เริ่มได้ยินความคิดของคนที่อยู่ห่างออกไป เสียงของผู้คนในหมู่บ้านใกล้เคียง แม้พวกเขาจะไม่ได้พูดอะไรก็ตาม แต่ว่าเขาก็ได้ยิน เราจะต้องเผาต้นไม้ให้หมด อย่าให้มันเกิดใหม่ได้อีก ยูโตะก็เริ่มรู้ว่าเขาเองก็คือต้นไม้ต้นต่อไป และเสียงที่เขาได้ยินก็คือคำโกหก ที่จะเป็นเชื้อเพลิงให้เขาเติบโตไวขึ้น ต่อมายูโตะก็วิ่งหนีออกมาจากรีสอร์ทแต่ทุกที่ที่เขาไปต้นซากุระก็งอกขึ้นจากพื้นดิน ตามรอยเท้าของเขาไปทุกย่างก้าว เขาไปถึงที่ศาลเจ้าร้าง และก็เจอกับหญิงชราคนหนึ่ง ตาบอด มีรอยแผลเย็บริมฝีปาก เธอเขียนข้อความลงบนพื้นด้วยนิ้วว่า ฉันคือแม่ของต้นไม้ต้นแรกฆ่าฉัน และลูกของเจ้าจะไม่เกิด แต่ว่ายูโตะก็ลังเล ในท้องของเขาเด็กก็เริ่มเตะด้วยเสียงแตกเปรี้ยเหมือนกับรากไม้แห้ง มันไม่ได้เติบโตแบบมนุษย์ แต่มันกำลังงอกในร่างของเขา และภาพก็ตัดสู่ flashback คืนที่มิกิถูกสังเวย ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนที่มิกิจะถูกต้นไม้กลืน เธอเอาบางสิ่งบางอย่างหย่อนลงไปในโพรงไม้ และสิ่งนั้นก็คือสร้อยคอรูปดอกซากุระที่เป็นเครื่องผนึกเจตจำนงของเธอ มันคือคำสาบานสุดท้ายของหญิงไร้ปาก หากเจ้าเกิดจากการทรยศ เจ้าจะไม่มีสิทธิ์มีเสียง นั่นคือไวรัสแห่งเจตจำนงที่ซ่อนในเด็กที่กำลังจะเกิด และภาพก็ตัดมาที่เมืองโยโกฮาม่าวันที่ 5 หลังจากเหตุการณ์ที่รีสอร์ท ณ ย่านคนพลุกพล่านก็มีชายคนหนึ่งกำลังไลฟ์สดใน TikTok พร้อมกับหัวเราะใส่กล้องว่า <laughs> เฮ้ยพวก เราไม่ได้โกหกนะเว้ย เราเห็นต้นไม้ขยับได้จริงๆ 10 วินาทีต่อมาเลือดก็พุ่งออกมาจากปากเขา กล้องก็ล้มลง แล้วก็มีเสียงของรากไม้ ลากตัวบางอย่างออกไปจากนอกจอ โพสต์นั้นได้ยอดวิว 8 ล้านวิวในคืนเดียว และก็ถูกแบนหลังจากนั้น 30 นาที กลับมาทางฝั่งของยูโตะ เขาเดินเข้ากรุงโตเกียว ใบหน้าเนี่ยก็เริ่มมีเปลือกไม้ขึ้นตามแนวขากรรไกร ท้องของเขาก็เริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะว่าลูกดิ้น แต่เป็นเสียงจากในท้องที่ดังออกมาเบาๆ โกหกคือรากของความอ่อนแอ เราจะถอนมันออก โดยลมหายใจสุดท้ายของโลกใบนี้ ด้านนอกผู้คนก็เริ่มเงียบ ช่วงสัปดาห์นั้นก็มีรายงานข่าวแปลกๆ ว่านักเรียนหญิงคนหนึ่งตายทันทีหลังบอกว่า ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ คนแก่ในตลาดก็พูดว่าไม่เป็นไร แล้วเลือดก็ทะลักจมูก เด็กวัย9 ขวบคนหนึ่งรอด เพราะว่าเขาไม่เคยพูดอะไรตั้งแต่เกิด นักวิทยาศาสตร์ก็ตั้งชื่อโรคนี้ว่าซากุระซินโดรม ความผิดปกติของเสียงที่คำโกหกจะกระตุ้นปฏิกิริยาเคมีในร่างกายทำให้เกิดการฉีกขาดภายใน ทางฝั่งของยูโตะก็เริ่มเข้าใจแล้ว ลูกของเขาไม่ได้ต้องการจะฆ่าทุกคน แต่กำลังสร้างระบบใหม่ ที่คนพูดอะไรน่ะจะต้องรับผิดชอบคำพูด เมื่อคำพูดมีน้ำหนัก พอจะทำให้คุณตาย คุณจะพูดให้น้อยลงไหม ตัดภาพมาที่กลุ่มต่อต้าน ในฮาราจูกุมีกลุ่มลับที่มีชื่อว่าโมคุเมะหรือว่าดวงตาของต้นไม้ พวกเขาคือกลุ่มผู้รอดชีวิตที่ฝึกควบคุมเจตนา โดยการฝึกสมาธิจนพูดโดยไม่โกหกได้ตลอดเวลา ใครที่ฝึกไม่ผ่านหัวใจระเบิดภายใน 7 วัน พวกเขาตามหายูโตะไม่ใช่เพื่อจะฆ่าเขา แต่เพื่อจะขอให้เขาน่ะคลอดเด็กคนนั้นตรงศูนย์กลางของเมือง ถ้าเราได้เด็กคนนั้นมา เราจะควบคุมเจตนาของโลกใบนี้ได้ก่อนมัน และฉากก็ตัดมาการไล่ล่าที่ชินจูกุ ยูโตะหนีการตามล่าจากสองฝั่ง 1. ฝ่ายรัฐบาลที่ต้องการจับตัวเขาไปทดลอง 2. ฝ่ายลัทธิมุคุเมะที่ต้องการใช้เด็กในตัวของเขาปลุกเจตจำนงโลก เขาซ่อนที่สถานีใต้ดิน ท้องของเขาก็เริ่มแตกเป็นรอยร้าว แสงสีชมพูก็เรืองออกมาจากรอยแยก ตอนนี้เด็กกำลังจะงอกออกมาจากร่างกายของเขา โดยที่ไม่รอใครต่อไป ต่อมายูโตะก็ตัดสินใจวิ่งขึ้นไปที่หอคอยโตเกียว เพราะนั่นก็คือจุดที่เงาไม้ไม่อาจจะขึ้นมาถึงได้ มันคือสถานที่สุดท้ายที่คำพูดยังปลอดภัย เขาเลือกจะไม่พูดอะไรเลย เดินขึ้นบันได600 ชั้นโดยที่ไม่เปล่งเสียง ขณะที่ในท้องเด็กก็เริ่มร้องไห้ ไม่มีเสียง แต่มันมีแสง มันคือเสียงแห่งเจตนา ไม่ต้องใช้คำพูด ต่อมายูโตะก็เริ่มเข้าใจว่าเด็กนี่จะไม่ฆ่ามนุษย์ แต่มันจะกลืนคำโกหกทั้งหมด และก็ออกเสียงแทนพวกเรา ใครที่มีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์จะถูกตัดออกจากระบบเสียงทันที และภาพก็ตัดมาตอนที่เด็กเนี่ยถือกำเนิดแล้ว ไม่ได้ร้องไห้ ไม่มีเสียง ไม่มีปาก แต่คลื่นเจตนาของเขาก็แผ่กระจายออกมาจากชั้นบนสุดของหอคอยโตเกียว และก็ครอบคลุมเมืองภายใน 8 นาทีคำแรกที่โลกได้ยิน โดยที่ไม่เปล่งเสียงใดๆ ก็คือใครที่โกหกมากที่สุดจะเป็นรายแรก ในเวลาเดียวกันประธานบริษัทโซเชียลมีเดียชื่อดังก็เสียชีวิตกระทันหันบนเวทีขณะพูดคำว่าเรารักความจริง นักการเมืองระดับสูงนั้นกลายเป็นต้นไม้มีรากแทงทะลุกลางอก หลังจากแถลงข่าวว่าฉันไม่เคยโกหก ดาราไอดอลหญิงอันดับหนึ่งล้มลงพร้อมกับหัวใจระเบิด เพราะว่าเธอน่ะพูดว่าฉันไม่เคยศัลยกรรมมาก่อน ความจริงนั้นไม่ต้องรับการพิสูจน์ เพราะว่าถ้าใครพูดโกหกก็จะตายทันที ต่อมาทั่วโลกก็เริ่มมี Silent Zone เป็นพื้นที่ที่ผู้คนน่ะยอมเลือกจะไม่พูด เพราะแม้แต่คำที่พูดว่าไม่เป็นไร ก็อาจจะหมายถึงความตาย สถานีข่าวก็เริ่มมีผู้ดำเนินรายการ แปลภาษาทางสีหน้า โรงเรียนเนี่ยก็เริ่มสอนการส่งเจตนาผ่านการเขียนด้วยเลือด หุ่นยนต์ AI ถูกผลิตเพื่อช่วยจับเจตนาเทียม แต่ไม่มีรุ่นไหนรอดพ้นจากคลื่นเจตนาของเด็กได้เลย ต่อมาทางฝั่งของรัฐบาลก็เริ่มมีการทดลองลับนักวิทยาศาสตร์ที่รอดจากคำโกหกในรายงานวิจัย ก็พยายามจะแยก DNA ของเด็กเพื่อจะหาวิธีต้านทานความจริง และผลลัพธ์ก็คือ DNA ของเด็กไม่คงที่ทุกครั้งที่มีการโกหก เด็กจะกลายพันธุ์เพิ่ม ระบบประสาทของเขาก็คือเครือข่ายไม้ที่เชื่อมต่อกับต้นซากุระทั่วโลก สรุปก็คือเขาไม่ใช่มนุษย์ เขาคือระบบนิเวศแห่งความซื่อสัตย์และมนุษย์ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของระบบนั้นต่อไป ทางฝั่งยูโตะก็คือพ่อของเด็กก็ถูกพบเป็นศพในห้องปิดผนึก แต่ว่าไม่มีบาดแผลบนผนังก็มีข้อความเขียนด้วยเลือดว่า ขอโทษนะ ลูกของฉัน ฉันเคยโกหกแม่แกว่า ฉันจะไม่ทิ้งเธอ นั่นน่ะก็คือคำโกหกเพียงหนึ่งเดียวของยูโตะ แต่มันก็เพียงพอจะให้เจตนาของเขาถูกตัดออกจากโลก ต่อมาเด็กก็เติบโตภายในเวลาเพียงแค่ 3 วัน เด็กคนนั้นไม่เคยกิน ไม่เคยนอน แต่ทุกวันเขาจะดูเหมือนมนุษย์ และในวันที่ 3 เขาเกิดเจตนาแรกด้วยเสียง เสียงนั้นก็ทำให้ทั้งโลกน่ะสะเทือนเหมือนกับเสียงแรกของสายฟ้า แต่มันก็มีเพียงแค่ 3 คำว่า พอแล้ว
พอแล้ว
มนุษย์
มนุษย์
ผลกระทบที่เกิดขึ้นทั่วโลก คนเริ่มหายไปเมื่อพูดคำที่ตนนั้นไม่เชื่อจริง ต้นไม้เนี่ยขึ้นกลางเมืองที่คนขอโทษทั้งที่ไม่รู้สึกผิด ภาษาทั้งหมดเสื่อมสูญภายใน1 เดือน เพราะไม่มีคำใดเหลือที่มนุษย์จะพูดจากใจจริง ได้ทั้งประโยค สุดท้ายแล้วสร้อยคอรูปดอกซากุระที่มิกินั้นหย่อนลงในโพรงไม้ กลับปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และมันก็ลอยอยู่กลางอากาศหน้าเด็ก และก็มีเสียงดึงดังขึ้นมาจากสร้อยว่า เด็กเอ๋ย เราไม่เคยอยากจะให้เจ้าฆ่ามนุษย์ แค่จะให้เขากลับไปฟังความเงียบก่อนที่คำพูดนั้นจะถูกสร้างขึ้น จุดเริ่มต้นของจุดจบ รากไม้แห่งต้นซากุระได้ปกคลุม 72% ของพื้นที่ผิวโลก มนุษย์เหลือในโซนเจตนาบริสุทธิ์ไม่ถึง 1% เด็กคนนั้นไม่มีชื่อ ไม่มีเพศ ไม่มีภาษา แต่มีเสียงภายในที่เชื่อมต่อกับทุกสรรพสิ่งที่เคยพูดโกหก และเขาก็เริ่มทำสิ่งสุดท้าย นั่นก็คือการเดินทางย้อนเวลาผ่านรากไม้แห่งความทรงจำ ต่อมาเด็กก็ยืนอยู่ในโลกที่ยังไม่มีมนุษย์ โลกที่มีเพียงแค่เสียงน้ำ ลม แสงอาทิตย์ และการเติบโตบริสุทธิ์ของธรรมชาติ เขากลับพบรอยเสียงแรก ก็คือคำที่ไม่ควรจะมีอยู่ในโลก และเสียงนั้นก็พูดว่า เจ้าคือสิ่งมีชีวิตที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อจะไม่ให้เหงา แต่จงอย่าพูดคำว่ารักจนกว่าจะเข้าใจมัน นั่นก็คือคำโกหกแรก คำที่ถูกเปล่งออกมาจากสิ่งที่อยู่เหนือมนุษย์ และความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผย เด็กก็คือภาชนะสะท้อนผลลัพธ์ของเจตนาที่บิดเบี้ยว ไม่ใช่มาเพื่อจะทำลาย แต่มาเพื่อจะลงบัญชีสิ่งที่คำโกหกได้ทำกับโลกมาตลอด ทุกสงคราม ทุกการทรยศ ทุกความรักที่กลายเป็นความเจ็บปวด ล้วนเกิดจากเสียงที่พูดในขณะที่ใจไม่ได้หมายถึงมัน และเขากำลังจะหยุดมันทั้งหมด โดยสิ่งเดียวที่ไม่มีใครกล้าเผชิญ นั่นก็คือความเงียบ สุดท้ายเด็กก็เดินกลับมายังโลกปัจจุบัน หยุดยืนใต้ต้นซากุระแม่ บนยอดภูเขาไฟฟูจิ มีรากไม้เก่าแก่ที่สุดฝังลึกใต้พื้นโลกที่นี่ รากไม้นั้นเต้นเบาๆ ตามด้วยเสียงหัวใจของสิ่งมีชีวิตทั้งโลก เขายกมือขึ้นและก็แตะเปลือกลำต้น ก่อนจะพูดเพียงแค่ประโยคเดียวในโลกสุดท้ายนี้ว่า ถ้าพวกเขารู้จักเงียบ เราจะให้อภัย และทันใดนั้น โลกก็เงียบไปทั้งใบ ไม่ใช่แค่เสียง แม้แต่ความคิดก็หยุดนิ่ง มนุษย์ทุกคนได้รับเสียงสุดท้ายในหัวใจ เรารอดมาได้ เพราะว่าเรารู้จักฟัง ตอนสุดท้ายในโลกหลังเสียง ไม่มีภาษาอีกต่อไป ไม่มีคำโกหก การสื่อสารก็คือการรู้สึกถึงเจตนา เด็กกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สูงทะลุเมฆ ยูโตะแล้วก็มิกิกลายเป็นเงาที่คอยดูแลรากไม้จากอีกด้านหนึ่งของความเงียบ สุดท้ายแล้วผมเนี่ยก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าคำพูดเนี่ยก็คือของขวัญ แต่มันก็เป็นอาวุธ ความจริงนะครับเราไม่ต้องพูดเสียงดังก็ได้ และก็ในวันที่โลกหยุดพูด มันกลับทำให้เรานะครับเข้าใจกันมากที่สุดซากุระบลัดมันคือคำสาบานสุดท้ายที่อยู่ใต้ต้นซากุระเลือด ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เดินทางมาจนถึงตอนสุดท้ายของเรื่องนี้ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับกล้าถามตัวเองว่าเราพูดในสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ นั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของบทเงียบของเพื่อนๆนั่นเอง และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้